มีการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับว่าชาบี อลอนโซ่กุนซือเนื้อหอมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตัดสินใจคุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า หลังกำลังจะพาทีมประสบความสำเร็จในระดับประเทศในอีกไม่กี่อึดใจนี้ ซึ่งนั่นทำให้บรรดาทีมที่ตกเป็นข่าวต้องการเขาไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลไบเอิร์นมิวนิกหรือบาร์เซโลนาคงต้องมองหาหัวเรือคนใหม่เปลี่ยนเป้าหมายกันต่อไปแล้วนะครับมันอาจจะทำให้แฟนบอลหงแดงเมืองไทยอาจจะรู้สึกเสียดายเล็กน้อยแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกเดียวที่พวกเขาจะหาได้ยังมีกุนซืออีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ตกเป็นข่าวว่าทีมนั้นกำลังให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นรูเบน อโมริมหรือโรเบโต เดแซบี้ต่างกันถือว่าเป็นกุนซือฝีมือดีจากผลงานในช่วงที่ผ่านมานั่นอาจทำให้การชวดตัวชาบี อลอนโซ่ของลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้เลวร้ายอะไรเกินไปนักและในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเพียงแค่กุนซือชาวสเปนิชคนนี้เท่านั้นนะครับที่เลือกปฏิเสธรับงานคุมทีมลิเวอร์พูลในอดีตที่ผ่านมาก็มีโค้ชชื่อดังหลายต่อหลายคนเช่นเดียวกันนะครับที่เลือกอีกเส้นทางมากกว่าจะมาบรรจบกันที่แอนฟิลด์ 1. โชเซ่ มูรินโญ่ ย้อนกลับไปในช่วงต้นยุค 2000 ลิเวอร์พูลได้ดึงเอาราฟาเอล เบนิเตสเข้ามาเป็นกุนซือในช่วงซัมเมอร์ปี 2004 โดยมีรายงานว่าเขาเป็นตัวเลือกแรกและเจมี่ คาราเกอร์ก็ได้ยืนยันในเรื่องนั้น ผมคิดว่าความรู้สึกคือมูรินโญ่ไม่สามารถเป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลได้ อาจจะเป็นเพราะแนวทางปฏิบัติของเขาในบางครั้ง อดีตกองหลังของทีมเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อหลายปีต่อมาผมคิดว่าถึงแม้เขาจะยอดเยี่ยมในการคุมปอร์โต้ทำผลงานได้ดีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดความรู้สึกในสโมสรและอาจจะมาจากผู้เล่นบางคนมองว่าเขาไม่ใช่แนวทางของลิเวอร์พูลจริงๆอย่างไรก็ตามนะครับมูรินโญ่ได้พูดถึงสิ่งที่แตกต่างออกไปผมได้รับเชิญให้ไปพบกับตัวแทนของลิเวอร์พูลก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนมีนาคมเขากล่าวหลังจากรับงานเชลซีเมื่อปี 2004 แต่ผมกำลังเตรียมตัวสำหรับแมตช์สำคัญและไม่ได้เตรียมตัวออกจากโรงแรมเพื่อไปพบกับสโมสรอื่นทุกสิ่งที่เชลซีทำนั้นถูกต้องผมอยากออกจากปอร์โต้ไปในทางที่ดีแล้วเชลซีก็ตกลงที่จะรอรายงานจากเดลี่เมลสื่อดังของอังกฤษอ้างว่ามูรินโญ่ได้ปฏิเสธลิเวอร์พูลอีกเป็นครั้งที่ 2 ในปี 2015 เพียงไม่กี่เดือนก่อนที่เจอร์เก้น คล็อปป์จะเข้ามารับงาน คนที่ 2 ดิดิเย่ร์ เดชอง อดีตกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสกำลังก้าวหน้าในฐานะโค้ชซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กำลังหมดลงของเบนิเตสในแอนฟิลด์ก่อนหน้านั้นเขาพาโมนาโกเข้าชิงชนะเลิศกับปอร์โตในปี 2004 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากนั้นอีก 6 ปีต่อมาเขาก็พาโอลิมปิกมาร์เซยคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสมาครองได้สำเร็จเดชองเล่าว่าใช่มันเป็นเรื่องจริงและผมก็ภูมิใจมากที่สโมสรอย่างลิเวอร์พูลสนใจในตัวผมแต่จังหวะเวลาตอนนั้นมันไม่ดีสักเท่าไหร่ผมมีส่วนร่วมกับมาร์เซยนักเตะและแฟนๆและผมไม่สามารถจากพวกเขาไปได้ในช่วง 2 วันก่อนจะปรีซีซั่นผมพอใจและมีความสุขอย่างยิ่งกับแนวทางของลิเวอร์พูลแต่ผมตัดสินใจที่จะอยู่ต่อและผจญภัยต่อกับมาร์เซยเขาอยู่กับมาร์เซยต่อไปจนถึงปี 2012 ก่อนจะไปรับงานกุนซือทีมชาติฝรั่งเศส ตอนนี้เขาเข้าสู่ปีที่ 12 แล้วนะครับกับการเป็นเฮดโค้ชให้กับเลอเบรสโดยผลงานการพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2018 และรองแชมป์ในปี 2022 คนที่ 3 แฟร้งค์ เดอ บัวร์ เมื่อเวลาของเคนนี่ ดรอกริชหมดลงในปี 2012 แฟร้งค์ เดอ บัวร์ถูกมองว่าเป็นกุนซือดาวรุ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก หลังจากพาอาแจกคว้าแชมป์เอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ได้สำเร็จ เดอบัวร์กล่าวว่าผมอยากคุมทีมในอังกฤษแต่โครงการจะต้องถูกต้อง ผมบอกลิเวอร์พูลว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติ แต่ผมอยู่กับอาแจกเพียงแค่1ปีเท่านั้นมันเร็วเกินไป ผมจำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จมากกว่านี้ และผมก็ทำได้ อดีตนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็มาถึงพรีเมียร์ลีกจนได้นะครับเขาไปอยู่กับคริสตัลพาเลซท่ามกลางการจับตามองของใครหลายๆคนและเขากลับอยู่กับทีมได้เพียงแค่ 77 วัน หลังเปิดซีซั่นพาทีมแพ้ 4 เกมรวดและไม่สามารถทำประตูได้โดนไล่ออกไปตามระเบียบจนโชเซ่ มูรินโญ่เรียกเขาว่าเป็นผู้จัดการทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยทีเดียวซึ่งก็อาจจะเป็นโชคของลิเวอร์พูลก็ว่าได้ที่ดวงดันไม่สมพงษ์กัน คนที่ 4 คาร์โล อันเชล็อตติ ในอดีตเคยมีข่าวว่าคาร์โล อันเชล็อตติคือหนึ่งในกุนซือที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการตัวไปร่วมทัพโดยแหล่งที่มาของข่าวนั้นมาจากแฮร์รี่ เรดแนปกุนซือมากประสบการณ์บนเกาะอังกฤษเขากล่าวผ่านทอล์กสปอร์ตสื่อชื่อดังหลังจากที่หงแดงได้แต่งตั้งเจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาในปี 2015 ว่าผมได้ยินจากแหล่งข่าวที่ดีว่าอันเชล็อตติได้รับการเสนองานจากลิเวอร์พูลผมไม่คิดว่าเขาต้องการมันพวกเขาคุยกันในบางช่วงในปี 2015 นั้นเป็นช่วงเวลาที่อันเช่เพิ่งแยกทางกับเรอัลมาดริดหลังพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นสมัยที่ 10 หรือที่เรียกกันว่าลาเดซิมาและกำลังจะว่างงานซึ่งก็มีข่าวอย่างหนาหูว่าเขาอาจจะกลับไปคุมทีมเก่าอย่างเอซีมิลานแต่เจ้าตัวก็ได้ออกมาปฏิเสธโดยเผยว่าเขาต้องการพักผ่อนเพื่อเข้ารับการผ่าตัดกระดูกสันหลังและในวันที่ 20 ธันวาคมปี 2015 บาเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมาประกาศว่าทีมได้จ้างอันเชล็อตติไปเป็นกุนซือในฤดูกาล 2016-2017 ต่อจากเป๊ป กัวร์ดิโอลาขณะที่ลิเวอร์พูลได้ตัวคล็อปไปทำงานตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม คนต่อมาหลุยส์ ฟาน กัล ก่อนที่จะแต่งตั้งแบรนแดน โรเจอร์ลิเวอร์พูลได้คุยกับหลุยส์ ฟาน กัลตอนนั้นเขาเพิ่งออกจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี 2011 และมีปัญหากับอูลี่ เฮอร์เนสประธานสโมสรในขณะนั้นใช่ผมได้คุยกับลิเวอร์พูลแล้วแต่นั่นไม่น่าสนใจอีกต่อไปกุนซือชาวดัตช์กล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างที่เขาเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัปดาห์ที่แล้วผมถูกถามแบบเดียวกันที่ท็อตแนมผมได้พูดคุยกับหลายสโมสรมันไม่น่าสนใจเท่าไหร่มันเป็นอดีตไปแล้วมันไม่ดีสำหรับลิเวอร์พูลหรือท็อตแนมหรือผมที่จะเปิดเรื่องในอดีตอีกครั้งใช่มันน่ายินดีมากผมสามารถทำงานได้ทุกปีแต่ผมหยุดงานเพื่อเอาใจภรรยาลูกๆหลายๆคนของผมแต่ผมก็มักจะอยู่ในสถานการณ์ที่จะได้คุมทีมเสมอผมคือคนที่โชคดีหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไปรับงานเป็นหัวหน้าเฮดโค้ชให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในปี 2012 ซึ่งหลังจากทำผลงานได้ดีพาทีมจบอันดับ 3 ฟุตบอลโลก 2014 ก็ได้โอกาสมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเสร็จสิ้นทัวร์นาเมนต์นั้นทันที คนสุดท้ายเจอร์เก้น คล็อปป์ หลายคนอาจจะไม่เคยทราบว่าหรืออาจจะลืมกันไปแล้วก็ได้นะครับเจอร์เก้น คล็อปป์เองก็เคยเกือบจะมาคุมลิเวอร์พูลเร็วกว่าเหตุการณ์จริงถึง 3 ปี Sky Sports สื่อดังแดนผู้เดียวรายงานว่าเขาปฏิเสธโอกาสที่จะเป็นผู้สืบทอดต่อจากเคนนี่ ดาวกลิชในปี 2012 ซึ่งเป็นช่วงที่เขากำลังโลดแล่นในเวทีบุนเดสลีกาหลังพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์ลีกเอิงได้ 2 สมัยติดต่อกันผมทราบถึงความสนใจจากอังกฤษและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เชื่อมโยงกับสโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกแต่ผมมีสัญญากับดอร์ทมุนด์จนถึงปี 2016 และผมจะไม่ไปไหนผมชอบที่นี่และไม่มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนทีมแต่หลังจากนั้นเมื่อฟอร์มของดอร์ทมุนด์ตกต่ำลงเขากับสโมสรก็ตัดสินใจแยกทางกันในปี 2015 และเข้ามารับงานช่วงต้นฤดูกาลกับหงส์แดงพร้อมกับนำพาความสำเร็จมากมายกลายเป็นตำนานจนถึงปัจจุบันซึ่งจากเหตุการณ์ของคล็อปอาจจะทำให้เหล่าเดอะคล็อปเห็นได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับซาบี อลอนโซ่ในอนาคตข้างหน้าเหมือนกันก็เป็นได้การไม่ได้ย้ายมาช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้มาอีกตลอดไปและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax